ยินดีต้อนรับสู่ DRIVE CULTURE พื้นที่ของคุณสำหรับดีไซน์ที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและทุกอย่างที่จุดประกายความหลงใหลในการขับขี่ หากคุณรักรถยนต์ที่พลิกนิยามเดิมๆคุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่ครองใจผู้คนมาหลายปีอย่างเงียบๆนี่คือ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดียิ่งขึ้นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการใช้งาน Honda CR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่รถที่พยายามจะโดดเด่นจนเกินไป แต่มันมีความมั่นใจในแบบของมันเอง ด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูแข็งแรงมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและดุดันมากขึ้นเส้นสายภายนอกที่เฉียบคมช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยยิ่งขึ้น เส้นสายข้างตัวถังที่ไหลลื่นตลอดแนว ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นและล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วช่วยเติมความโดดเด่นให้กับทุกมุมมอง เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกได้ถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด การออกแบบภายในยังคงแนวทางมินิมอลแต่เน้นความพรีเมียมมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ในรุ่น อี เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปและหลังคาพาโนรามาที่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่ง เบาะหลังสามารถปรับเอนได้มากขึ้นเพื่อความสบายในระยะทางไกล และพื้นที่เก็บสัมภาระที่ใหญ่ที่สุดในคลาสพร้อมประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นกว่าเดิม ด้านเทคโนโลยี CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ก้าวล้ำไปอีกขั้นหน้าจอกลางขนาด เก้าถึงสิบสองจุดสาม นิ้วในรุ่นท็อปทำงานลื่นไหลใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่นและระบบเสียง Bose สิบสอง ลำโพงในรุ่น Touring ที่ให้คุณดื่มด่ำกับเสียงเพลงขณะขับขี่ หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ พร้อมระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและหลังรองรับการใช้งานของทุกคนในครอบครัว ในส่วนของขุมพลังรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้าที่ได้รับการปรับจูนให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไมล์ต่อแกลลอน ส่วนรุ่นไฮบริดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังรวม สองร้อยสี่ แรงม้า และอัตราสิ้นเปลืองสูงสุดถึง สี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอน ขับขี่ได้เงียบ และมีแรงบิดตอบสนองดีเยี่ยม เหมาะกับคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่ไม่อยากเสียความสนุกในการขับขี่ ระบบช่วงล่างและโครงสร้างตัวถังได้รับการปรับปรุงให้แน่นและมั่นคงมากขึ้น การเข้าโค้งให้ความรู้สึกมั่นใจ และการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้เลือกในทุกรุ่น และทำงานเร็วขึ้นในสภาพถนนลื่นหรือฝนตก ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับถนนลื่น หิมะหรือลุยป่าในวันหยุดสุดสัปดาห์ CR-V ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ด้านความปลอดภัยคือจุดแข็งของ CR-V มาโดยตลอดและปีนี้ Honda ก็ไม่ทำให้ผิดหวังระบบ Honda Sensing มาเป็นมาตรฐานทุกรุ่นพร้อมฟีเจอร์ใหม่อย่างระบบช่วยเบรกอัตโนมัติแบบปรับปรุง การเตือนจุดอับสายตาการเตือนรถสวนทางขณะถอยหลัง และระบบช่วยจอดอัตโนมัติในความเร็วต่ำ ทั้งหมดนี้ช่วยให้คุณและคนที่คุณรักปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รุ่นย่อยของ CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ได้แก่ แอล เอ็กซ์ X Sport เอ็กซ์ แอล Sport Touring และรุ่นใหม่ Hybrid Touring Elite ที่รวมทุกฟีเจอร์หรูไว้ในรถไฮบริดรุ่นเดียว ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท และในรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ความทนทานและมูลค่าขายต่อแล้วก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แล้วใครเหมาะกับ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก คำตอบคือแทบทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่ต้องเดินทางทุกวัน ครอบครัวที่ต้องการพื้นที่และความปลอดภัย หรือคนรักเทคโนโลยีที่อยากได้ฟีเจอร์ล้ำสมัยในราคาที่จับต้องได้ รถคันนี้ออกแบบมาเพื่อคุณมันไม่ได้สร้างความหวือหวาแต่มันสร้างความเชื่อมั่นด้วยความสมดุลที่ชัดเจนในทุกด้าน Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่พัฒนาขึ้นแต่มันยกระดับในทุกมิติทั้งดีไซน์การขับขี่เทคโนโลยีและความปลอดภัยนี่คือ SUV ที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่ขับก็รู้ว่าทำไมมันถึงยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในใจใครหลายคน ขอบคุณที่รับชม DRIVE CULTURE ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์ที่มีเอกลักษณ์และคุณค่าที่แท้จริง ฝากกดติดตามและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคอมมูนิตี้ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับให้มีเป้าหมายขับให้มีสไตล์ขับไปกับ DRIVE CULTURE